ยังคงเป็นประเด็นดราม่าที่ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อย่างต่อเนื่องสำหรับเรื่องราวของนางเอกสาวชื่อดังพลอยเฌอมาลย์กับโต้งทูพี เพราะภายหลังที่สาวพลอยออกมาโพสต์ในโลกออนไลน์ก็ถึงขนาดไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยทีเดียวอยากรู้ซะเหลือเกินว่าเขาทะเลาะกันเรื่องอะไรทั้งที่ทั้งคู่จบความสัมพันธ์กันไปตั้งนานแล้ว ซึ่งเรื่องนี้เองทางด้านของตะนรากรติยายนผู้ประกาศข่าวชื่อดังก็ออกมาโพสต์ว่า พลอยเลิกกับโต้งทูพีมาสักพักหนึ่งแล้วแต่เป็นการเลิกแบบที่จบไม่ค่อยสวยมีความค้างคาใจสังเกตช่วงหลังๆเวลาออกงานพลอยไม่ค่อยสดใส พลอยเป็นคนทุ่มเทจริงใจกับด้านความรักแต่สิ่งที่พลอยได้กลับมาคือการทรยศและหักหลังคงจำกันได้ครั้งที่มายมีข่าวพัวพันกับนักร้องแรปคนหนึ่งตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยชัดเจนแต่สังคมก็ผ่านไปมีเรื่องอื่นให้ใส่ใจแต่พลอยยังคงคาใจและสืบจนรู้ว่า ระหว่างที่ยังคบกันโต้งแอบไปกินกับหญิงอื่นตรงนี้ไม่ยืนยันว่าเป็นมายหรือเปล่านะแต่ชาวเน็ตจับโป๊ะได้หลายอย่างจาก IG ของมายคนเลิกลากันไปแล้วมีคนอื่นมันอาจเจ็บจี๊ดๆแต่ถ้ายังไม่ได้เลิกกันขาดแล้วมารู้ทีหลังว่าระหว่างยังอยู่กินกับเราเธอแอบไปกินกับคนอื่นพอถามก็โกหกตลอดอันนี้ไม่แค่เจ็บแต่แค้นสุดตีนจ้าชีพลอยเธอเป็นคนสุดทุกๆทางอยู่แล้วความแค้นครั้งนี้ระดับปรมาณูเลยทีเดียวอย่างไรก็ตามในขณะที่ชาวบ้านเรายังไม่รู้ตื้นลึกหนาบางจากปากของสาวพลอยเฌอมาลย์ในโลกออนไลน์ก็มีการโยงไปต่างๆนานาโดยเฉพาะสาวมายที่เคยมีประเด็นกับโตโน่เรื่องมือที่3เพราะชาวเน็ตเนี้ยดันแอบไปเห็นสตอรี่ของสาวมายที่ไปทานอาหารญี่ปุ่นซึ่งก็มีการตั้งข้อสงสัยที่แขนของชายคนหนึ่งว่านั่นใช่แขนของแรปเปอร์คนดังหรือเปล่าซึ่งต่อมาเธอก็ออกมาบอกว่าไม่ใช่แต่เป็นของแขนเกเก้
มายืนยันผู้ชายในสตอรี่ไม่ใช่โต้ง 2P แต่เป็นเกเก้จ้า หลังจากที่พลอยเฌอมาลย์นะครับมีการออกมาโพสต์สตอรี่รัวๆถึงโต้ง 2P นะครับหลายคนพุ่งเป้าไปที่ไมค์ที่เคยไปข่าวกับโตโน่นะครับเพราะมันมีรูปภาพหนึ่งก็คือภาพเนี้ยนะครับเป็นภาพที่แบบไมค์เนี่ยไปนั่งกินข้าวกับผู้ชายคนหนึ่งล่าสุดครับคือวงในนะฮะเป็นวงในเลยอันนี้วงในเลยนะครับผมสนิทกับวงในด้วยนะฮะก็ให้ฝากไปถามไมค์นะครับเนี่ย เจ๊ไมค์ภาพนี้ใช่แขนพี่โต้งไหมไมค์ตอบเลยบอกไม่ใช่จ้าเกเก้จ้าแล้วเนี่ยครับคือวงในบอกก็ว่าอยู่บอกเพื่อนแป๊บอะไรก็กูเลยป้าชั่วโมงนี้ <laughs> ไมค์ตอบฮ่าเค แล้วก็อีกเสียงหนึ่งนะครับอันนี้ก็วงในเหมือนกันนะครับคือบอกมาเลยนะฮะเนี่ยบอกว่า พี่ถามไมค์แล้วไมค์บอกไม่ได้ไปคุยเลยแม้แต่นิดเดียว เนี่ยครับอันนี้วงในบอกมาเหมือนกันก็ถามไปว่าแบบคือ ไมค์ได้มีการคุยกับโต้ง 2P ไหมไมค์ก็บอกว่าไม่ได้คุยเลยแม้แต่นิดเดียวเพราะฉะนั้นตัดไมค์ออกไปเลยนะครับไม่ต้องไปด่าน้องไมค์แล้วนะฮะไม่ใช่ไมค์นะครับแล้วไมค์ก็ไม่ได้ไปคุยกับโต้งเลยแม้แต่นิดเดียวเพราะฉะนั้นภาพนั้นก็ไม่ใช่นะฮะก็เอาเป็นว่าขออนุญาตชี้แจงแทนไมค์ไปเลยแบบนี้แล้วกันนะครับเพราะเพื่อนไปถามมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับคนที่เอ๊ะใช่ปะวะใช่ไมค์ปะวะไม่ใช่นะครับ
ขณะที่เรื่องนี้เองก็มีทางด้านของดีเจดาด้าที่ออกมาวิเคราะห์เรื่องสตอรี่ของไมค์ด้วย โดยดีเจดาด้าก็บอกว่ามีความเหมือนนะ โดยเฉพาะที่เล็บกับแหวน
แหวนมันเหมือน อะภาพที่แบบว่า เนี่ยที่มีผู้หญิงคนนึงอะที่แม่ให้มา 100% อะโพสใช่ไหมแล้วเธอดูแหวน อะ ดูแหวนนะ ดูแหวนนะเข้าใจป่ะ เสร็จแล้ว เธอดูนะ อ่ะ มันก็ แหวนมันเหมือนเนาะ เล็บเหมือนแหวนเหมือน ใช่แล้วแหละแหวนเหมือนเลย นี่มีคนโพสต์มา เล็บแหวน กับภาพที่แบบแต่ว่า อ่ะกับภาพนี้ที่เป็นภาพที่ แม่ให้มา 100% อ่ะ ไปกินอาหารญี่ปุ่นกัน เนี่ย สังเกตว่า จริง แต่แบบเฮิร์ตขนาดเนี้ยมันต้องมีอะไรมากกว่านั้นด้าว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องนี้ มันต้องมีอะไรมากกว่านั้น การที่แบบว่าออกมาโพสต์อะโดยเฉพาะ อันสุดท้ายอะภาพสุดท้ายอะ แล้วมาโพสต์ที่แบบว่า you ตืด my soul อะ อันนี้แสดงว่าต้องสุดจริงๆแล้วต้องเสียใจหนักมาก ใช่ เนี่ยอันเนี้ยก็คือแต่เธอฉันยอมรับว่าชาวเน็ตเก่งในการจับภาพ นำเรื่องมาต่อประติดประต่อกัน ชอบตรงเนี้ยมออีกแล้วเหรอ มออีกแล้วเหรออย่างเงี้ย ตอนนี้เรื่องพลอยโต้งหลายคนกำลังพุ่งเป้าไปที่น้องมอมา เนี่ยอีกแล้วเหรองงจังเลยอ่ะ หนูดู teaser เยอะแล้วค่ะพี่เข้าเนื้อเรื่องได้เลยไหมคะ พอกลับด้านแล้วแอบรู้สึกว่าไม่ใช่นะ ด้วยตัวโลโก้ ของเสื้อ ไม่มีทางที่เส้นจะใหญ่กว่าไปทางซ้ายได้เลยแต่ทั้งแหวนเล็บคือมันใช่ นอกจากลบรอยสัก แล้วว่าเสื้อกับด้านมันไม่ นี่ว่าดูแบบเล็บกับแหวนน่ะก็ค่อนข้างชัด สงสารพลอย พูดได้เลยว่าแค่เกิดอะไรขึ้นน่ะ อยากรู้ความลึกๆกว่านั้นน่ะ สงสาร พลอยโต้ง ทุกคน เรื่องนี้เป็นมายังไงไม่แน่ชัด
อย่างไรก็ตามในระหว่างที่ชาวบ้านอย่างเราๆกำลังรอคำตอบและขอบตาดำเพราะเผือกเรื่องชาวบ้านอยู่นั้นในโลกออนไลน์ก็เหมือนจะเห็นอกเห็นใจของสาวพลอยเป็นอย่างมาก เพราะเธอเคยพูดเกี่ยวกับเรื่องของความรักเอาไว้เมื่อปี 2556 ว่า จริงๆพลอยไม่ได้ตั้งใจที่จะคบใครเพื่อเลิก เราก็อยากมีความรักที่ดีสวยงามเหมือนกับทุกคน แต่ถ้าวันหนึ่งพลอยไม่ประสบความสำเร็จตรงนี้ขึ้นมาก็อย่ารุมกระทืบพลอยแล้วกันพลอยเจ็บ ไม่มีใครอยากเจ็บหรอกนะสำหรับพลอยเฌอมาลย์นอกจากจะเป็นนางเอกสาวที่มีฝีมือทางด้านการแสดงอันโดดเด่นแล้ว สาวพลอยยังเสน่ห์แรงชนิดเคยมีข่าวกับหนุ่มๆหลายคน แต่ที่เคยคบหา และเปิดเผยความสัมพันธ์ผ่านสื่อนั้นเรียกว่ามีอยู่ไม่กี่คน เริ่มที่หนุ่มคนพิเศษนอกวงการชื่อว่าแดเนียลที่สาวพลอยยอมรับแบบเต็มปากว่าคบหาดูใจก่อนจะโบกมือลาไปคบหากับไฮโซหนุ่มท็อปณัฐเศรษฐ์ภูลทรัพย์มณี ที่ในตอนนั้นทั้งคู่เป็นดีเจอยู่คลื่นเดียวกันทั้งยังรู้จักกันมานานเมื่อเลิกรากันไปแล้วต่อมาเจ้าตัวก็ได้คบหากับนักร้องนักแสดงหนุ่มหล่อขั้นเทพอย่างโดมปกรณ์ลำเป็นระยะเวลา 4 ปีและเลิกรากันไปในปี 2550 แม้จะหมดรักกันแล้วแต่ก็ยังสามารถกลับมาเป็นเพื่อนร่วมงานกันได้ทั้งหนุ่มท็อปและโดมแถมในงานแต่งหนุ่มโดมกับสาวเมทัลอดีตคนรักอย่างพลอยก็ไม่พลาดไปร่วมงานด้วยเช่นกันต่อมาสาวพลอยได้คบหากับนาวินเยาวพลกุลหรือนาวินต้าตั้งแต่ปี 2554 ถึง 2556 ซึ่งเป็นการเลิกราแบบจบไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่จนกระทั่งได้ปลูกต้นรักครั้งใหม่อีกครั้งกับนักธุรกิจหนุ่มรูปหล่อลูกครึ่งจีนอิตาเลียนนามว่าจอนแต่ความรักก็ถึงทางสิ้นสุดลงหลังจากพักรักไป 4 ปีสาวพลอยก็กลับมากระชุ่มกระชวยหัวใจอีกครั้งกับแฟนหนุ่มฝรั่งรุ่นน้องอเล็กซ์ซานเดอร์ที่มีโปรไฟล์ไม่ค่อยธรรมดา เป็นถึงทายาทธุรกิจโลจิสติกซึ่งหนุ่มคนนี้เป็นเพื่อนของดักกี้สรันพรน้องสาวของลีเดียสรันรัตน์เพื่อนซี้ของเจ้าตัวนั่นเองแต่สุดท้ายเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความหัวใจว่างในวันวาเลนไทน์ปิดฉากความรักแสนหวานในทันทีต่อมาความรักที่เรียกเสียงฮือฮาอย่างมากเพราะสาวพลอยเปิดตัวคบหากับนักแสดงสาวรุ่นน้องชื่อคลอดีนอาทิตยาหัวใจจึงกลับมาเป็นสีชมพูอีกครั้งปลูกต้นรักกันมานานกว่า 2 ปีจนมีข่าวลือว่าคู่นี้เลิกรากันไปเป็นที่เรียบร้อยซึ่งได้สาวลิเดียมาช่วย confirm สถานะหัวใจของพี่สาวคนสนิทว่า โสดจีบได้จ้า แล้วไม่นานนักก็ได้มีข่าวลือว่าสาวพลอยสานสัมพันธ์กับแรปเปอร์หนุ่มรุ่นน้องอย่างโต้งทูพีที่ตอนนั้นกลับมาใช้สถานะโสดอีกครั้งเช่นกัน โดยมีหลายคนแอบเห็นคู่นี้อยู่ด้วยกันบ่อยๆ จนในที่สุดทั้งคู่ก็โพสต์ภาพยืนยันสถานะแบบชัดเจน เป็นแฟนแบบไม่ต้องรอรุ้น จนกระทั่ง 8 เมษายน 2568 แม่แหม่มคุณแม่ของพลอยได้ออกมายืนยันถึงความรักของพลอยกับโต้งทูพีว่าเลิกแล้วค่ะจบความสัมพันธ์เส้นทางรัก 2 ปี อย่างไรก็ตามดูเหมือนความรักทั้งคู่จะจบลงแบบเงียบๆ แต่เมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2568 พลอยเฌอมาลย์ได้โพสต์ IG Story เดือดๆรัวๆถึงโต้งทูพี ซึ่งต้องติดตามว่าเรื่องราวจะจบลงแบบใดนั้น รอติดตามชมครับ